อยู่ในมือของ
สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่น Airi แต่ว่าผมเอามาเจอกับลิโป้นะครับผมแค่ลองเฉยๆแต่ปรากฏว่า เราดันมาเจอกับเขาอีกแล้วนะครับซีซั่นนี้เจอกันบ่อยมาก คือครั้งสองครั้งก็ถือว่าบ่อยสำหรับผมแล้วปกติผมไม่ค่อยเจอใครครับในซีซั่นแต่ละซีซั่น <laughs> มาก็มาลองกันแต่ผมคิดว่าถ้าเอากันจริงๆน่าจะตีกันไม่ค่อยตาย
ไม่มีใครสามารถฝ่าฟันกระแสความโกลาหลเพียงลำพังได้
ห้า เออจากประสบการณ์น่าจะตีกันไม่ค่อยตาย แต่ประสบการณ์ลางๆนะผมเพราะผมไม่ค่อยเอา Airi มาเจอลิโป้เท่าไหร่นะครับมันเกิดยาก มาได้ไปในจังหวะนี้ น่าจะเล่น แป๊บนึง โอเคมีเพื่อนมาเลี้ยงช่วย offlane นะครับเราเป็นตัว late game เพื่อนก็ลงมาช่วยเลย
นินจา ไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ แต่มันคือความเชื่อ
โอเค ก็อาจจะต้องออกตัดเลือดนั่นแหละ นี่ขึ้นเป็นซอสดาบเล็กนะครับแล้วก็เป็นรองเท้าเกาะในตัวเลนยืนในตัวเลน โอเค เอาพลังแฝงเพื่อนๆเห็นตรงที่เมนเนคิวไหมไอตรงที่มันเป็นสอง stack นะครับเราจะสะสม ครบปุ๊บมันจะได้ในเรื่องของการเงินขึ้นมาอีกนะครับ
สายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
ไม่ใช่แบบแค่ last creep ง่ายๆ last creep เร็วอะไรนะมันเพิ่มเงินด้วยนะครับ เฟี้ยวเลย น่าจะเจ็ด stack มั้งถ้าจะจำไม่ผิดนะ
ของเราถูกโจมตี
ตอนนี้เราไปเติมก่อนครับเพื่อนลงมารับป่าจบล่างนะครับเอเรนดอร์อย่างที่ผมบอกเลยเอเรนดอร์ rank สูงๆเนี่ย
จะจางหายไป
ชอบเล่น offlane นะครับชอบมาทำ offlane อืม offlane ไปเลนหนึ่งหนึ่งไงพอแบบสองหนึ่งอ่ะก็เริ่มเริ่มยากแล้ว ตอนนี้ครับ ตอนนี้แบบว่าข้างเออโอ้ ชิบหายละ อุ้ยตันสองเพื่อน อุ้ย แล้วตันให้อีกสองสวยครับเลยเคสสวยเลยครับเคส สวยครับเลยเคสเฉย แม่เกือบเป็นว่า How to Train Your Dragon แล้วฝั่งตรงข้าม แล้วเราออกเป็นเท้าเกาะเลยสตันอย่างนานนะพี่ แต่ในในในความคิดผมก็น่าจะตีไม่ตายถ้าเล่นแบบ
ไม่มีใครสามารถฝ่าฟันกระแสความโกลาหลเพียงลำพังได้
เล่นเชิงเชิงกันนะนะก็น่าจะเล่นเชิงกัน รู้ทั้งคู่ว่าฆ่ากันไม่ตายแน่นอนถ้าไม่ใส่สุด เก็บ stack นี้เราพยายามปึ๊บเคลียร์ creep พอนะครับ up skill หนึ่งนำเอาไว้เคลียร์ creep ก็ได้
การทำตามวิถีแห่งนินจา
ชูริเคนเราแรงมาก
ไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ แต่มันคือความเชื่อ
นะฮะมันจะได้ในเรื่องของการ last creep ด้วยนะครับ last creep ในเลนก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะขึ้นมาเลเวลพูดง่ายๆคือเลเวลไวขึ้นก็เรื่องการเงินนะครับนิดหน่อย แต่สะสมไปเรื่อยๆมันก็เยอะแหละ
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุด
เพื่อนมาโซนตรงนี้ไม่ให้เขาเอา Dark Slayer ฝั่งเราเก็บ Abyssal Dragon ไปแล้ว อ่าลาชีไป เอ็นดอร์
ระวัง
warp หลอกหรือเปล่าเหมือนจะ warp หลอกนะครับ
ถูกโจมตี
โอเคไม่หลอกละไปจริง
ข้าจะนำพาเกาะแห่งสายหมอกไปสู่อนาคตที่สดใส
ถอยเพื่อนเอ่อตัวกดผลิตไม่อยู่ ให้เขาไปเลยครับ ตัวกดผลิตไม่อยู่มีสามตัวด้วย เพื่อนเราไม่ไม่ค่อยจะอยู่นะ ผมก็เค้กก็ไม่ค่อยมี damage เลยครับ
ในพุ่มไม้ก่อน
หวังว่าสักวันหนึ่งหมอกเบื้องหน้าข้า จะจางหายไป
โอ้ยพันสองไม่ตายแม่พันสองไม่ตายอ่ะ ต้องพันแบบว่าพันต้นๆ
ดาวกระจายปีศาจ แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
น่าจะประมาณนี้แหละ ในเลนก็น่าจะประมาณนี้ <laughs> ไม่เล่นกันมากครับ ที่เหลือก็น่าจะเป็นเรื่องของการเติมละ ในไฟใครเติม
การทำตามวิถีแห่งนินจา
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ แต่มันคือความเชื่อ
เพื่อนบอกมีการบอกว่าอยู่กับเราเถอะเพราะว่าด้านล่างก็น่าจะปล่อยกันแล้วครับตอนนี้เหลือแค่เอเลนดอร์ที่ชอบมาทำ offlane ก็ลงมาเรื่อยๆครับ
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุด
อาจจะมีตอดในเลนเล็กน้อย บ้าง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ่าติด Curse of Death แล้วก็หุย
มังกรทะยาน
ตกใจหมดเลย เสียตีเลยพี่เสียตีฟรีเลย ด้วยความตกใจ แหมนี่ก็ปาดกูไม่เลิกเลย สวยไหมเฟน ตาย เอ๋
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้แล้วใส่สุดใส่สุดใส่สุด โอเคเพื่อนเราเคลียร์คลิปกันดีกว่า อ่าป่าเขาก็มาเติมแล้วป่าเราฝั่งเราทั้งคู่มาเติม อืม
สายลม
แต่เอรันดอร์นี่หลบในพุ่มก็ถือว่าฝั่งข้ามไม่รู้ตัวนะครับ
ไม่มีใครสามารถฝ่าฟันกระแสความโกลาหลเพียงลำพังได้
เล่นจังหวะที่เผลอ กันได้ป้อมไปเลยครับลิโป้กด ulti ไปละ ไป จะให้เครดิตเพื่อนนะครับเพื่อนเดินเกมดีแล้วก็จริงๆเราก็อยู่ในตัวเลนกับ offlane แหละก็แค่
ข้าจะนำพาเกาะแห่งสายหมอกไปสู่อนาคตที่สดใส
ยืนปัดปากกันไปปัดปากกันมา <laughs> ประมาณนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่าผมเล่นในลีก็รอเก็บ stack ไปเรื่อย ตัน ตัน สวย กูเนี่ยเอ๊ะ แฮร์รี่เสีย ulti ออก อุ้ยโอ้โหโดนตันโอ้โหได้กดตีทีนึง เหลือโอ้โหตอนนี้ skill ผมหมดเลยครับหมดแบบไม่ไม่เหลือหลอเลย ไม่เหลือเลยครับ โอเคเราต้องกลับละ ขึ้นเป็น Arcane Hammer เลยครับยังตัดสินใจออกเป็น Omni Arm อยู่ใน patch นี้เนาะ
การทำตามวิถีแห่งนินจา
มันมีเริ่มแบบว่า carry ชง carry ช้าแต่ว่า
ไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ
รู้ว่าเมื่อกี้ใส่กันนัวอยู่
แต่มันคือความเชื่อ
กลางเคลียร์แล้วล่าง รองเท้าเกราะ แต่ถ้าซีซีเยอะไปอ่ะผมคิดว่า late game เพื่อนๆอ่าอาจจะเปลี่ยนได้นะรองเท้าเกาะนะครับ เปลี่ยนได้อยู่แล้วล่ะ
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
ผมคิดว่าดีนะเออถ้าเป็น patch ก่อนๆนะโหกว่าจะมาสับรองเท้าบางทีก็ลืมครับ ต้องขายรองเท้าทิ้งหาเงินด้วยนี่นั่นคือ patch นี้มันเน้นสับของกันมากมากเออ ใครสับของเป็นใครสับของเก่งอะไรอย่างเงี้ย มีสติ
ไม่มีใครสามารถฝ่าฟันกระแส
คนนั้นได้เลย
ผลเพียงลำพังได้
เรื่องรองเท้านี่ก็ดีขึ้นนะครับสำหรับ patch นี้
An ally has been defeated.
มาที่เจ็ดนาทีครับ เขาเอาแอปโซดากอนจากใน minimap นะนาคอสเกิด
พลังของมันกำลังเรียก
ไม่ใช่นาคอสเกิดนาคอสอยู่ที่มังกรนะครับมังกรแสง มีริโป้น่าจะตัวเดียวครับป่าอยู่ด้านบนโอ้โหเห็นโผล่สามเคลลี่น่าจะต้องอยู่แหละเพราะฉะนั้นอ่ะอยู่ตรงกลางนะครับเราก็อยู่ offlane เหมือนเดิม
หวังว่าสักวันหนึ่งหมอกเบื้องหน้าข้า
น่ากลัว แต่ว่าลิเลียมาแล้ว
จะจางหายไป
ไม่เล่นนะเพื่อนเขาก็ไม่เล่นกัน อืม
รวมตัวระวังป่าด้วย
น่าจะไม่มีแล้วครับตรงนี้ก็รอแปดนาทีครับ Dark Slayer อ่ะ อุ้ยไปดักที่ L ขวาครับในจังหวะนี้รอเลี้ยวกับ
แห่งสายหมอกไปสู่อนาคตที่สดใส
อ่า โดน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 เออ
Has been defeated.
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
You have defeated an enemy.
ป่าดได้ทีเดียวหมดละ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
สอง ตึ๊บตึ๊บโอเค
Has been defeated.
เมื่อกี้เราปาสามใช่ไหม โดนตัวไหนสองโอ้โห stack เราแบบว่าพังพูเลยครับเมื่อกี้ จุดเด่นก็คือปาชูริเคนเราจะได้ dash เพิ่มขึ้นนะครับถ้าปาโดนนะปาตัวเดียวก็คุ้มแล้วปาโดนสองสามตัวนี่คุ้มจัดเลยนะครับ เหมือนเรามีอติอีกครั้งหนึ่ง
การทำตามวิถีไม่ใช่เพียง
โอเคครับปาไปก่อน
Has destroyed a tower.
ตอนนี้เรามีดาบแดงนะครับ รองเท้าเกาะแล้วก็ น่าจะปกติไม่ค่อยขึ้นนะไม่ค่อยขึ้นเป็นตัดเลือดก่อนนะครับ อาจจะต้องขึ้นไว้เผื่อเพื่อนมาเติมว่าหนึ่งหนึ่งก็อาจจะ
พลังของมันกำลังเรียกหาข้า
เดี๋ยวนะ ผมกดเร็วไปหรือกดช้าไปวะ เฮ้ย ไม่ตัดออกแล้วกันดูความฮาเวลาผมว่าผมไม่ตัดออกนะ <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ว่าผมกดไวเกินปะวะ คือไอเรียผมเคยลองมาแล้วเว้ยว่าบางทีกดไวเกินชูริเคนมันก็จะอยู่ข้างหลังบางทีกดช้าเกินมันก็ไม่ติดนะครับ
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
มันต้องอยู่ประมาณแบบ ราวๆกลางๆเออ กี้ผมว่าเสียใจเลย ทำอะไรก่อนครับ จริงกดเร็วเกินก็ไม่ได้นะ Airi แบบเร็วจัดๆไม่ได้ครับ
ไม่มีใครสามารถฝ่าฟันกระแสความโกลาหลเพียงลำพังได้
เก้านาทีตรงนี้เพื่อนเราเอา object ไปเป็น Dark Slayer ครับปล่อยด้านบนด้านล่างด้านตรงกลางครับ ล่างไม่มีคนทำ wave ก็ตรงนี้เช็คด้วย shuriken ไปก่อนครับ
หวังว่าสักวันหนึ่งหมอกเบื้องหน้าข้าจะจางหายไป
ตัดเลือดมาละ ได้บน จริงๆถ้าทำ wave ล่างก็ดีนะ ได้ดึงคนไปตรงนี้นะเต็มที่ก็สี่หายละ ปึ๊บหลบมาติดกระตับเดสถอยมาก่อนครับ อ๋อกดล้างไปแล้วด้วย
พลังของมันกำลังเรียก
ได้ปมบนแหละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่เหลือแล้วว่ะเพื่อน ตัวนี้ผมขอกลับเลยแล้วกัน ไม่เหลือเลยครับ ออมนี่อาร์ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า เฮ้ยเพื่อนเราไปกันหมดเลยสามคน ไม่ เพื่อนซะไม่เอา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 ใจไม่กล้าพอวะ แต่ถามว่าได้ไหมก็ต้องลองเสี่ยงดูเมื่อกี้ เพื่อนเราไม่อยู่เนี่ยผมก็ไม่อยากจะเล่นเท่าไหร่
รวมตัว รับไปซะ
เอ้โอ้ย หลบทันด้วย รีเฟกไปเลย เขียนไปครับตรงกลางนี่รักษายิ่งกว่าชีวิตครับตรงกลาง เอาเนี่ยมันหนูมันช่วยไปเดาไปได้ฮอสตาร์ไปโฮ โอ้เย่ ไม่ก็เอาอีกแล้วเอลกาโต ก็จินตนาการภาพนะครับเมื่อกี้ผมตายยังไงนะครับก็โดนดูด ล้อเลี้ยวลำนะครับก็น่าจะประมาณนั้น ขอขอโทษไว้ด้วยครับเดี๋ยวผมจะรีบไปซ่อมแล้วก็จะมาบอกสาเหตุว่ามันเป็นเพราะอะไรครับ แต่เล่นก็มีแค่นี้นะผมก็ไปเล่นไม่ใส่สุดเหมือนกันนะครับเขาก็มี Conqueror ของเขานะ ulti ผมก็ไม่ไม่เล่นเยอะนะครับ มาเลยครับเอาไม่งาม item ประมาณนี้รองเท้าผมเปลี่ยนแล้วนะครับเมื่อกี้ผมโดนแบล็กดูดด้วยรู้ซึ้งเลยกูเปลี่ยนทันทีเลย
หวังว่าสักวันหนึ่งหมอกเบื้องหน้าข้า จะจางหายไป
<laughs> สิบสองนาทีห้าสิบครับตรงนี้ เป็นดาบถึกแล้วกัน ตัดเลือดให้เพื่อนไปพังๆแล้วจังหวะนี้เหมือนจะ
An enemy has been defeated.
ผมพลาดว่ะ ผมจะตายด้วย Curse of Death อยู่ครับ
Defeated an enemy. An enemy has been defeated.
รอสไลด์อ่ะโอเคไม่ต้องสไลด์ละ
Has been defeated. ป้อมเลนกลางของเราถูก
ยังถือว่าแรงครับ
จงดาวกระจายปีศาจ
แต่เป็นดาบดิมินิเชอร์ดาบสึกขึ้นมาก็น่าจะเล่นใน fight ได้ดีแล้วได้ดีแล้วนะครับ
Team has destroyed a tower.
สี่ตัวนี้น่าจบเลย
ไม่มีใครสามารถฝ่าฟันกระแสความโกลาหล
ทางนี้ไม่ค่อยรอครับคือเขามั่นใจให้จบได้ก็คือจบเลย เปิดแบบนี้ พิซซ่าโอ้โหกูพลาดหมดเลยแม่งกูไปแล้วจบ <laughs> โอเค โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ ผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะเอาอะไรมาเล่นกับลิปโป้ดีนะครับมาฟาริโนโดนแบนนู่นนี่นั่นนะครับถ้าหลักๆเลย Airi ก็น่าจะเล่นประมาณนี้นะขึ้นตัดเลือดไว้ ให้เพื่อนมารุมแต่ว่าผมก็จะไม่เล่น หนึ่งต่อหนึ่งบางทีนาคอสมันมาบางทีรอเรียกมันมานะเราอาจจะไม่รู้บางทีดู map อะไม่เห็นหรอกบางทีมันโผล่มาหาเราแล้วประมาณนี้นะครับผมถ้าใครจะนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนสวัสดีครับผม